ช่วงสู้ให้เขาเซาอยู่หมู่40 ล้าน 30 ปี เขาเฮ็ดนั่นหยังก่อกังหันไฟฟ้า ไฟฟ้ากังหันลมที่เราอยู่หัน40 ไร่
ศูนย์ศูนย์อยู่ เป็น00
สิริเอ็นเกิน
ต้นใหญ่ต้นนาน
สิริบางที่กับพาไปบางหมอสิริ
ไปไทยสนามบิน
จักแล้ว
เมื่อที่ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้ออเมริกา2 ปีเขาเจอกันนะเมืองไทยนี่ดูสภาพนี่สภาพ ดูสภาพ นี่ดูสภาพไปก่อนนะ ฮะ ตอนนี้นะครับฮอด สนามบิน อุบลแล้วนะครับท่าอากาศยานอุบลราชธานี กำลังจะเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะครับ
เฮ้ยแบบว่า เก้าเนี่ย
ทำนี่แหละขึ้นบอก
อันก็กระเป๋า
ลูกไผ่ไม่ใช่แปลง ผมมาเห็นลูกไผ่ไม่ใช่แปลงแล้วครับผมยืนทาเบิ่งสำรวจคนอยู่ครับ นี่คือลูกไผ่ไม่ใช่แปลงนะว่าที่นะ
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าไปก่อนแล้ว
งานนี้โย่เนี่ย
ตอนนี้นะครับสิไปพาเพิ่นไปถ่ายรูปกับ เทียนจำลอง งานขึ้นชื่อ ลือชาในจังหวัดอุบลนะครับ
บรรยากาศ
แล้วก็ไปถ่ายมังกรกับ นาง แม่นางธรณีนะครับ มา เห็นบ่เทียนจำลอง เทียนแท้นะครับเนี่ยไม่ใช่เทียนมีเล่นนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับงานเข้าเอากระเป๋ามาสองก็ให้ฟรีหนึ่งใบ เราจะได้มาเสียเงินนะครับ เนี่ยนึกว่าฟรีทั้งสอง รอ แล้วก็กลับไปเอาตัวใหม่ เท่าไหร่พี่ สักครู่ค่ะ บ่เอายามา
บ่ได้เอายามา มันมีมหาหิงได้อยู่
มหาหิงท่าได้แต่ท้องนิดหน่อยเด้
ผู้ใหญ่ก็ท่าได้
โดยปริยายถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่ให้เราหายหรอกเพราะว่าน้องสองเขาไม่ได้เข้าไปยุ่งความ แล้วก็ศาลก็พูดเลยมานะก็จะให้ศาลสั่งแล้ว
<laughs>